มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ ก็จะเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยใช่ไหมคะ วันนี้มาในหัวข้อนะคะ ถ้าหาตัวตนไม่เจออะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คือเคยได้ยินไหมคำว่าหาตัวตน หาตัวตน หาตัวตน แล้วมีคนถามมาว่า ทำไมต้องหาตัวตน ทำไมตัวตนมันสำคัญยังไง ทำไมต้องหาตัวตนนะคะวันนี้คนน้อยจะมาให้คำตอบนะคะว่าการหาตัวตนมันสำคัญยังไงนะคะ คุณน้อยคิดว่ามันสำคัญมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังกันนะคะ เดี๋ยวคุณน้อยขออนุญาตเช็คเสียงตัวเองก่อนนะคะ อ่าห่างหายกันไปนานเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงต้นเดือนเนาะ เป็นช่วงต้นดูต้นเดือนนะคะ คุณน้อยวันนี้แสงมันรู้สึกว่าทำไมแสงมันจ้าจัง สวัสดีค่ะครูพี่เล็กคิดถึงจังเลยนะคิดถึงมากมายนะคะ ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงต้นเดือนนะนะ ทำไมแสงแสงหนูมันแบบโอ้โหแบบ มันมันแรงมากอะ เกิดจากอันใดหรือ <laughs> เสียงหนูชัดไหมคะครูพี่เล็ก เดี๋ยวหนูเช็คก่อนก็ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสียงชัดเจนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ คิดถึงจังนะคะ ก็ไม่ได้เจอเจอกันนะ หน้า YouTube ก็ไม่ได้ไปนะคะ เนื่องจากว่าอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ ต้นเดือนด้วย แล้วก็ช่วงที่แบบว่าเขากำลังแบบเพ่งเล็งด้วย <laughs> นะคะ เพ่งเล็งด้วยนะคะ
คิดถึงจังนะคะ ก็ไม่ได้เจอเจอกันนะหน้า YouTube ก็ไม่ได้ไปนะคะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอเขียนหัวข้อก่อน
เนื่องจากว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ
ถ้า
ต้นเดือนด้วย แล้วก็ช่วงที่แบบว่าเขากำลังแบบเพ่งเล็ง นะคะ เพ่งเล็งด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเขียนหัวข้อก่อน
แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว โอเคนะคะ ชัดค่ะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ เดี๋ยวคนน้อยจะเริ่มเลยแล้วกันเนาะนะคะ เหตุผลนะคะที่เราต้องหาตัวตน ให้เจอนะคะ ถ้าใครนะคะ จะมาทำโลกออนไลน์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือว่า YouTube นะคะ ถ้าก้าวขาเข้ามาในโลกออนไลน์แล้วเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งนะคะที่อ่า เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ก็คือ
ถ้าใครนะคะ
การทำออนไลน์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะ
โลกออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ไม่ใช่ว่าเราจะทำแค่เดือนสองเดือนก็สำเร็จนะคะ การทำโลกออนไลน์เนี่ยเราต้องใช้เวลานานมากนะ บางคนนะคะใช้เป็นห้าปีสิบปีกว่าที่จะสำเร็จได้ใช่ไหมคะ เนี่ย ถ้าเราแบบทำแป๊บเดียวมันก็ มันทำแป๊บเดียวมันก็ได้นะแต่การทำออนไลน์ที่เราเข้ามาทำโลกออนไลน์เนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะมีรายได้ระยะยาวใช่ไหมคะคือ passive income นั่นเองคือแบบเราสามารถมีรายได้ อ่าไม่ว่าจะเป็นยามเราหลับเราตื่นใช่ไหมคะเราก็อยากที่จะมีรายได้เราก็เลยได้มาทำโลกออนไลน์เพื่อที่จะให้ตัวเองมีรายได้นะคะอันนี้คือเป้าหมายระยะยาวของเราใช่ไหมคะดังนั้นแล้วนะคะการสร้างตัวตนมันสำคัญยังไงนะคะก็คือนะคะ ถ้าเรา ถ้าเรา ทำแบบไม่มีความสุขอ่ะใช่ไหมคะถ้าเราทำแบบไม่มีความสุขอ่ะมันก็ทำให้เราทำได้ไม่นานใช่ไหมคะดังนั้นแล้วนะคะการสร้างตัวตนถ้าเราหาตัวตนไม่เจอถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเราตัวตนของเราคืออะไรสวัสดีค่ะครูพี่ก้อยนะคะเราไม่รู้ว่าตัวตนของเราคืออะไรเนี่ย เราจะไม่มีความสุขนะคะพอเราไม่มีความสุขแล้วเนี่ยนะคะมันจะทำให้เราไม่อยากที่จะไปต่อจริงไหมคะ จริงไหมเนาะนะคะ คือมันสำคัญมากนะคะของการหาตัวตนเนี่ยคือถ้าเรามัวแต่ดิ้นดิ้นตามคนอื่นเราทำเพราะว่าเห็นคนอื่นเขามีรายได้เข้ามาเราทำเพราะว่าเราอยากที่จะมีรายได้แค่อย่างเดียวแต่เราไม่ได้คำนึงถึงตัวตนของเราเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีความสุขนะคะการทำโลกออนไลน์มันต้องใช้ระยะยาวถ้าเราไม่มีความสุขอ่ะมันจะทำให้เราไม่อยากที่จะไปต่อนะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่ตั้มนะคะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาเนาะ ข้อแรกนะคะข้อแรกก็คือถ้าเราหาตัวตนไม่เจอสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือ ทำได้ไม่นานนะคะมันจะทำให้เราทำได้ไม่นานเพราะว่าเราดิ้นตามคนอื่นเราทำตามคนอื่นเราเห็นคนอื่นมีรายได้เราก็ แรกๆอ่ะเราจะไฟลุกใช่ไหมไฟลุกชนิดแบบว่าอ่าดึงกลับก็ไม่กลับอ่ะไฟลุกชนิดแบบว่าเออใครค้านเราก็ไม่ฟังอ่ะคือเราจะทำอ่ะ แต่พอเราทำไปเรื่อยๆคือเราไม่ได้ทำในแบบที่เราเป็นอ่ะเราทำแบบที่ไม่ใช่ตัวตนของเราอ่ะ นะคะมันก็ทำให้เราแบบไม่มีความสุขใช่ไหมคะเราก็จะทำได้ไม่นานนั่นเองนะคะ เราก็ต้องหาตัวตนของเราให้เจอนะถ้าเราหาตัวตนของเราไม่เจอเนี่ย คือแบบมันคือเราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบอ่ะเราทำในสิ่งที่แบบแรกๆเราคิดว่าเราชอบแต่เราทำไปทำมามันไม่ใช่ตัวตนของเราคือเราทำตามคนอื่นเขา มันทำให้เราเหนื่อยนะคะเหนื่อยแล้วเราก็หยุดในทันทีนะคะหยุดแล้วก็ไม่อยากทำนั่นเองนะคะข้อที่สองก็คือ ข้อหนึ่งก็คือทำได้ไม่นานนะคะข้อที่สองก็คือ ทำแบบไร้ความสุขนะคะคือทำแบบทำเฉยๆทำทำไปอย่างนั้นแหละ ทำไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่มีความสุขเลยนะคะเคยเคยเป็นไหมเคยแบบเออตอนแรกเราจะมีความสุขในการทำแต่ทำไปทำมาเราจะขาดซึ่งความสุขนั่นหมายความว่าเราไม่ได้มีตัวตนของเราอยู่ในเวลาที่เราทำอะตัวตนของเรามันไม่มีไงเราไม่ได้เอาตัวตนของเราออกมานะคะเราไม่ได้เอาตัวตนของเราออกมามันก็เลยทำให้เราทำได้อย่างไม่มีความสุขนั่นเองนะคะ ข้อที่สามก็คือ ถ้าเราทำแบบไม่ไม่ใช่ตัวตนของเราอะเราทำตามคนอื่นอะ สิ่งนี้มันสำคัญมากๆเลยนะคะก็คือมันจะทำให้เราทำได้อย่างไม่เป็นธรรมชาตินะคะ แต่พอเรางัดตัวตนของเราออกมาปุ๊บ ธรรมชาติมันจะมาแล้ว แต่พอเราไม่มีตัวตนของเราอะสังเกตได้เลยนะสังเกตได้นะคะโค้ชน้อยแต่ก่อนอะโค้ชน้อยจะออกมาไลฟ์โค้ชน้อยจะแบบ เออไม่รู้ไงว่าตัวเองแบบ ต้องพูดยังไงไงโค้ชน้อยก็จะไปเลียนแบบเขาใช่ไหมคะแล้วมันไม่มีความเป็นตัวตนของเราอะแล้วมันก็เป็นแบบไม่เป็นธรรมชาติอะสังเกตได้เลยนะคะมันจะไม่เป็นธรรมชาติแต่พอเราเอาตัวเราออกมาเนี่ยเอาตัวตนของเราเนี่ยแหละเราสามารถเลียนแบบคนอื่นอะเราสามารถเลียนแบบได้นะ แต่เราก็ต้องเอาตัวเราออกมาด้วยนะคะเอาตัวตนของเราออกมาด้วยมันจะทำให้เรา ทำอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ การสร้างตัวตนนี้มันสำคัญนะคะสำคัญมากๆเพราะว่าเราจะต้องอยู่ในโลกออนไลน์ระยะยาวเราจะต้องเอาตัวตนของเราเนี่ยออกมาพอเราเอาตัวตนของเราออกมาแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุข แล้วมันทำให้เราอยากทำต่อเนื่องอ่ะเป็นไหมคะทำต่อเนื่องอ่ะถ้าวันไหนที่เราทำแล้วเรารู้สึกเบื่อรู้สึกไม่อยากทำ แปลว่าเรากำลัง ดิ้นตามคนอื่นแปลว่าเราทำแบบ ไม่ได้งัดเอาตัวตนของเราอ่ะงัดตัวตนที่แท้จริงของเราออกมามันก็เลยทำให้เราไม่มีความสุขนั่นเองนะคะก็เป็นสามข้อนะคะข้อหนึ่งก็คือทำให้ทำให้เราทำได้ไม่นานนะคะอย่าลืมนะคะโลกออนไลน์ถ้าใครอยากที่จะทำโลกออนไลน์อยากเปิดช่อง ให้คิดข้อนี้ไว้เลยนะคะว่าคือโลกออนไลน์เราต้องทำแบบระยะยาวเราต้องทำแบบยาวๆเราต้องแบบ สามารถมีรายได้เข้ามาทั้งเวลาหลับเวลาตื่นนะคะเราต้องแบบทำเรื่อยๆอ่ะ นะถ้าเราก้าวขามาโลกออนไลน์แล้วเนี่ยให้คำนึงไว้เลยว่าเราจะทำต่อไปเราจะทำแบบยาวๆนะนะคะ ก็คือเราก็ต้องพยายามงัดตัวตนของเราออกมาให้ทำคลิปในแบบที่แบบว่าทำง่ายที่สุดอ่ะ เพราะถ้าเราเริ่มที่จะมีความรู้สึกว่ายากแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกเบื่อ ทำให้เรารู้สึกเบื่อแล้วทำให้เราไม่อยากทำดังนั้นแล้วเราควรที่จะทำคลิปแบบง่ายที่สุดเอาแบบที่เราคิดว่ามันง่ายนะคะแบบที่เราว่ามันง่ายพอเราทำง่ายแล้วอ่ะมีความรู้สึกง่ายแล้วอ่ะมันก็ทำให้เราอยากที่จะทำต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะคะข้อสองก็คือมันจะทำให้เราไร้ความสุขใช่ไหมคะถ้าเราไม่งัดตัวตนออกมาข้อสามก็คือมันจะทำให้เราทำได้อย่างไม่เป็นธรรมชาตินะคะทำเหมือนกันค่ะแต่เสน่ห์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ค่ะพี่ก้อย คือเราสามารถเลียนแบบหรือว่าเรียนแบบคนอื่นมาได้ แต่เราต้องงัดตัวตนของเราออกมานะคะ เพื่อที่จะให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ เหมือนโค้ชน้อยตอนนี้โค้ชน้อยคิดว่าโค้ชน้อยเจอตัวตนของตัวเองแล้วแหละ ตัวตนของโค้ชน้อยก็คือแบบพูดแบบ <laughs> พูดแบบอ่าไม่ไม่ต้องเคร่งเครียดมากเกินไป ไม่ต้องแบบใส่พลังมากจนเกินไป แบบใส่พลังเหมือนของครูรุ้ง ครูรุ้งเขาจะมีพลังเยอะใช่ไหมคะ แต่โค้ชน้อยก็จะเป็นแบบ ธรรมดาธรรมดานะคะ คือแบบถ้าโค้ชน้อยได้พูดแบบธรรมดาพูดไปยิ้มไปอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้โค้ชน้อยมีความรู้สึกว่าเออฉันมีความสุขที่จะพูดในรูปแบบนี้นะ แต่ถ้าให้โค้ชน้อยแบบพูดแบบใส่พลัง แบบจริงๆจังๆแบบนั้นโค้ชน้อยก็คงจะไม่มีความสุขที่จะทำเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเรานะคะ สวัสดีค่ะครูโนดีนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะคะ สวัสดีค่ะพี่แก้วตานะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะนะคะ แล้วพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าเราถ้าเราหาตัวตนไม่เจอแล้วมันจะทำให้เราทำได้ไม่ต่อเนื่องทำให้เราทำได้แบบไม่มีความสุขแล้วเนี่ย แล้วเราจะหาตัวตนได้ยังไงนะคะ วิธีการหาตัวตนนะคะ ที่โค้ชน้อยทำกับตัวเองเลยนะนะคะ ก็คือให้คุยกับตัวเองนะคะ ให้คุยกับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ถ้าโค้ชน้อยอยาก อยากรู้ตัวตนของโค้ชน้อย แต่โค้ชน้อยโทรไปหาพี่ก้อยอย่างเงี้ย โค้ชน้อยจะรู้ไหม คือถ้าเราอยากรู้ตัวตนของเรา เราก็ต้องโทรหาเราใช่ไหมคะ ถ้าโค้ชน้อยโทรหาพี่ก้อยอย่างเงี้ย ครูพี่ก้อยอย่างเงี้ย โค้ชน้อยก็รู้ตัวตนของครูพี่ก้อยใช่ไหมคะ มันสำคัญเลยกับการที่คุยกับตัวเอง ลองคุยกับตัวเองโดยที่ไม่มีโทรศัพท์ ทุกวันนี้เราใช้โทรศัพท์เยอะเกินไป เราจะเอาโทรศัพท์วางไว้กับตัวเราตลอด จนไม่มีเวลาที่จะคุยกับตัวเองใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ วิธีการคุยกับตัวเอง ลองคุยกับตัวเองก่อนนอน หรือว่าตอนเข้าห้องน้ำ ถามตัวเองซิว่า เราสนุกกับการที่เราทำอยู่ไหม เรามีความสุขไหมที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ เรารักแบบไหน เราจะให้ชีวิตของเราเป็นแบบไหน ถามเขาดูนะคะว่า จะเอาชีวิตแบบไหน จะเอาชีวิตแบบเดิม หรือจะเอาชีวิตแบบใหม่ เราอยากเป็นยูทูบเบอร์ เราอยากที่จะ เก่งด้านการทำแฟนเพจ เราจะเก่งด้าน การทำออนไลน์ไหม ถามตัวเองดูนะคะ แล้วก็ ถามดูว่าถ้าเราต้องการแบบนี้ เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ คุยกับตัวเอง คุยให้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่า เราคุยกับคนอื่นมาเยอะแล้วนะ แต่เรายังไม่เคยที่จะคุยกับตัวเองเป็นจริงเป็นจังนะคะ มีนะคะ มี โค้ชน้อยเมื่อก่อนโค้ชน้อยก็ไม่เคยคุยกับตัวเองแบบเยอะแยะมากมายแบบนี้นะโค้ชน้อยเพิ่งมาคุยกับตัวเองตอนนี้แหละนะ คือคุยกับตัวเองเยอะมากว่าชีวิต นะคะ ชีวิตเราอ่ะ เราต้องการแบบไหน เราต้องการชีวิตแบบไหน เราต้องอยากให้ตัวเองเป็นแบบไหน ถ้าอยากที่ให้ตัวเองเป็นแบบเดิมนะคะโค้ชน้อยก็จะคุยกับตัวเองว่า จะเอาแบบเดิมหรอ ก็คือทำงานประจำเลิกเลิกงานกลับไปก็คือนอนใช่ไหม ต้องการแค่นี้ใช่ไหม ถ้าต้องการแค่นี้ก็ไม่ต้องทำออนไลน์อะไรเงี้ยโค้ชน้อยก็จะถามตัวเองนะคะ ถ้าวันไหนที่แบบเหนื่อยแล้วไม่อยากทำอ่ะ จะถามตัวเองเลยว่า จะเอาชีวิตแบบเดิมใช่ไหมก็คือแค่ทำงานประจำแล้วเลิกถ้าเขาเลิกจ้างจ้างเธอล่ะเธอจะไปไหนเธอจะไปตัดอ้อยใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็จะถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาและพอถามตัวเองแล้วปุ๊บมันได้คำตอบ ได้คำตอบว่า ฉันต้องการชีวิตแบบไหน ฉันต้องการที่จะให้ตัวเองเป็นแบบไหน พอเราได้คำตอบปุ๊บมันก็จะมีคำถามเข้ามาว่าถ้าเธอต้องการแบบนี้เธอต้องทำอะไรบ้าง นะคะมันก็ทำให้คนน้อยได้ลุกมาอัดคลิปกลางดึกบางทีมันอัดคลิปกลางดึกนะคือแบบเออฉันต้องการที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะ งั้นเธอต้องทำคลิป มันก็จะมีไอเดียขึ้นมานะคะเป็นวิธีหนึ่งนะที่คนน้อยใช้กับตัวเองจริงๆนะคะว่าวิธีการหาตัวตนของตัวเองให้เจอมันแบบไหนและพอที่พอรู้คำตอบแล้วนะพอรู้คำตอบแล้วมันก็ทำให้คนน้อยได้ออกมาไลฟ์บ่อยๆออกมาทำคลิปบ่อยๆพอออกมาไลฟ์บ่อยๆปุ๊บแรกๆอ่ะจะพูดแบบขัดๆเขินๆแต่พอไลฟ์ออกบ่อยๆปุ๊บมันก็จะทำให้เรารู้ว่าอ๋อเราพูดแบบนี้มันมันไม่ถนัดนะเราออกมาไลฟ์เรื่องนี้เมื่อก่อนโค้ชน้อยจะไลฟ์เรื่องเกี่ยวกับแบบจิตอ่าอะไรนะจิตวิญญาณเรื่องความสำเร็จใช่ไหมคะมันก็แบบพูดไม่ได้ พูดไม่เต็มปากอะเข้าใจไหมคะพูดไม่เต็มปากเพราะว่าอะไรคือมันไม่ใช่ตัวตนของเรานะคะการที่เราออกมาบ่อยๆมันจะทำให้เราเจอตัวตนของเราได้ด้วยนะนะคะก็ลองนะคะก็ลองเอาเทคนิคที่โค้ชน้อยใช้กับโค้ชน้อยนี่แหละนะคะกับตัวเองนี่แหละนะคะนำไปปรับใช้นะคะว่าเอามีคนถามเข้ามาว่าเบื่อคำว่าสร้างตัวตนอะทำไมต้องสร้างตัวตนนะคะบอกไว้เลยนะคะถ้าคุณไม่เจอตัวตนถ้าคุณไม่เจอตัวคุณเองเนี่ย คุณจะอยู่ในโลกออนไลน์ไม่ได้ คุณจะทำได้แค่ระยะหนึ่ง แล้วคุณจะไปต่อไม่ได้อะเพราะว่าคุณขาดความสุขคุณจะถามตัวเองเลยแหละว่าทำไมเราไม่มีความสุขเหมือนแต่ก่อน ทำไปทำมาทำไมเรามีความรู้สึกเครียดนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่กระโดดเข้ามาในโลกออนไลน์แล้วแล้วตัดสินใจที่จะให้ตัวเองอยู่ในโลกออนไลน์เนาะ คือเราต้องหาตัวตนของเราให้เจอนะคะและวิธีการหาตัวตนเราไม่ต้องไปถามคนอื่นเยอะแยะมากมายเราหาตัวเราเราก็ต้องถามตัวเราเราหาตัวเราเราไม่ต้องไปโทรถามใครเราถามตัวเรานี่แหละคนอื่นเขาก็จะบอกเขาก็จะแนะนำมาระดับหนึ่งแต่คนที่จะช่วยหาตัวเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเราลองวางโทรศัพท์ไว้ไกลๆแล้วก็ลองถามตัวเองดูนะคะตอนเข้าห้องน้ำตอนนั่งอึนี่แหละนะคนน้อยจะถามตัวเองตอนนั่งอึเพราะว่าเป็นช่วงที่คนน้อยไม่จับ โทรศัพท์บางทีก็ไม่จับโทรศัพท์แล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่ได้คิดนะได้คิดหรือบางทีอาบน้ำอ่ะคนน้อยก็จะคิดแล้วแหละว่าเออวันนี้เราจะทำอะไรบ้างชีวิตเราเราจะให้ยังไงบ้างพอเรา ได้คำตอบแล้วเนี่ยเราพอเราตัดสินใจได้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าเราต้องทำแบบไหนนะคะก็โค้ชน้อยนะคะก็ช่วงนี้คือแบบ ไม่ได้ไลฟ์หน้าพี่ยูใช่ไหมเนื่องจากว่ามันมีอะไรเยอะแยะหลายอย่างที่มาทำให้โค้ชน้อยไม่ได้ไลฟ์ ถ้าเป็นเมื่อก่อนโค้ชน้อยจะคิดว่าฉันไม่ทำต่อแล้วฉันหยุดแล้วฉันเหนื่อยแล้วแต่ โค้ชน้อยรู้แล้วไงว่าโค้ชน้อยอะ เลือกให้ตัวเองเป็นแบบไหนไงโค้ชน้อยก็ต้องหาวิธีหาวิธีที่จะให้ตัวเองได้ไลฟ์ให้ได้หาวิธีที่จะ ออกมาแบ่งปันให้ได้คือมันจะหาวิธีของมันเองอ่ะพอเราตัดสินใจแล้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะถ้าคุณหาตัวตนไม่เจออะไรจะเกิดขึ้นเนาะ ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆเลยพูดมันมาก คลิปดีเสียดายตัดได้ไม่เยอะรู้สึกเรา พูดดีเนาะทำไมตัดได้ไม่เยอะคะพี่ก้อย กำลังตัดคลิปค่ะโอเคพี่ก้อยก็เป็นคนหนึ่งนะที่ขยันมากๆนะ ถึงแม้ว่าจะเจอช่วง รู้สึกลบนะคะหรือมีความรู้สึกว่าอ่าไม่ดีนะอันนี้ ไม่ใช่แค่พี่ก้อยนะหนูก็เคยเป็นนะคะแต่ว่า เราก็สามารถที่แบบเอาชนะใจตัวเองได้อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ โคตรอะโคตรโคตรดีสำหรับเราเลยอะที่เราแบบสามารถเอาชนะความขี้เกียจของตัวเองได้นะคะถ้าเราตัดสินใจแล้วเนี่ยว่าเราจะทำอะไรเราจะสามารถเอาชนะความขี้เกียจของเราได้นะคะใช่เลย ตำถั่วไก่ทอดเด้อ หิวยังไม่กินอะไรเลยเนี่ยขอบคุณมากค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนมีเสน่ห์ใช่ค่ะพี่ก้อยใช่ค่ะ ไลฟ์เพลงได้ค่ะคือพี่ก้อยหนูไปเจอช่องหนึ่งอ่ะคือแบบเขาทำช่องมาสามเดือนแล้วตอนนี้เขาก็มียอดสะสมชั่วโมง สามพัน กว่าชั่วโมงอ่ะหนูก็ไปถามเขาว่าเออ อะไรนะหนูก็ไปถามเขาว่า ทำไมเขาทำช่องได้เร็วจังอ่ะเขาทำ spoil อ่ะ spoil เรื่อง spoil เพลง spoil หนัง เนาะแล้วโอ้โหแบบมีคนเข้ามาดูเยอะมากนะบางทีเราก็ต้องศึกษานะคะว่าเออเราชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนถ้าอันนี้ก็เป็นแบบเออคือเขาบอกว่าเขา เขาชอบเพลงนะคะเขาชอบเพลงอันนี้โค้ชน้อยยกตัวอย่างเขาชอบเพลงเขาก็เลยอ่าทำช่องแบบ ทำช่องอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเพลงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพยายามทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเพลงและพอเขาได้ spoil เพลงน่ะเขารู้สึกมีความสุขมากเขาบอกว่าเวลาที่เขา spoil เพลงอ่ะเขาจะมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นเขาจะมีความรู้สึกแบบคึกคักอันนี้คือแบบอีกวิธีหนึ่งนะวิธีการหาตัวตนก็คือเราต้องหาสิ่งที่เรารักให้เจอนะคะว่าเราชอบอะไรเราอยากเป็นแบบไหนพอเรารู้แล้วว่าเราชอบแบบไหนเราเรารักอะไรแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราหาตัวตนได้เจอก็คือได้ได้ทำในสิ่งที่เรารัก ได้เจอเร็วนั่นเองนะคะขอบคุณอาจารย์นะคะอาจารย์เข้ามาตอนไหนขอบคุณที่มาสรุปให้นะคะขอบคุณมากมายเนาะ โอเคนะคะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะก็โค้ชน้อยก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ก็ มาฝากกันแค่นี้ spoil เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ว่าคนเข้าเยอะใช่ใช่เนาะยิ่ง spoil หนังด้วยคนแบบคนไม่ค่อยชอบดูหนังจบไงคือเวลาคนสมัยเนี้ยคือเวลาเขาแบบเป็นเงินเป็นทองกันทุกคนเขาก็เลยต้องแบบ ฟัง spoil หนังซึ่งแบบมันสั้นๆเราก็เข้าใจได้อะไรแบบนี้เนาะก็เป็นเรื่องดีนะคะเราก็ต้องหาสิ่งที่เราชอบหาสิ่งที่เรารักแล้วเราก็เอามาอ่า เอามา adapt ใช้ในเรื่องของการที่เราออกมาแบ่งปันว่าเราสามารถจะเอามาดึงมาทำแบบไหนได้บ้างเนาะ งานของเขา Impact คนโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณครูพี่เล็กขอบคุณครูพี่ก้อยนะคะขอบคุณคุณพรพี่ลาอิดคนสวยรับรับรับขอบคุณมากค่ะมาตอนไหนเนี่ยสวัสดีนะคะ ขอบคุณน้องนุดีนะคะครูนุดีเนาะ ใครอีกเอ่ย ขอบคุณโค้ชพี่ตั้มนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะ โค้ชพี่ตั้มก็เป็นคนหนึ่งนะที่คนน้อยเห็นทำอย่างต่อเนื่องเลยนะคะก็ติดตามได้นะคะติดตามโค้ชพี่ตั้มได้เนาะ พี่ตั้มฝากช่องได้นะคะหรือใครที่อยู่ในนี้ก็สามารถฝากช่องได้เลยเนาะ โอเคนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะขอให้ทุกคนสำเร็จสำเร็จนะนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะและที่สำคัญคือดูแลสุขภาพกายดูแลสุขภาพใจของตัวเองให้ดีนะคะสุขภาพใจดีสุขภาพกายก็จะดีดีเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะรักๆแฟนเพจทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เวียดนกัดมาอย่างเดียว
แมวปิดไม่ได้